ฝน ธนสุนทร ยกมือแสดงตัวฐานะคนอีสานหลังคลับเฮ้าส์ทรามตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสาน เรียกได้ว่าเป็นอีกประเด็นดราม่าที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งนั้นได้จัดตั้งคลับเฮาส์มาพูดคุยในแง่ลบและวิพากษ์วิจารณ์คนอีสานถึงประเพณี วัฒนธรรมการใช้ชีวิตในกรุงเทพแฟชั่นการแต่งตัวการหาสามีฝรั่งการมีครอบครัวทั้งที่อายุยังน้อย และการเข้ามาหางานทำในกรุงเทพเพื่อทำให้คนกรุงเทพดูสูงขึ้นและอื่นๆ และในเวลาต่อมาเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เป็นคนอีสาน ต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวดังกล่าวอย่างมากมาย อาทิเช่นนักแสดงชื่อดังอย่างนุ่น รมิดา ประกาศโซเชียล อย่าให้เห็นกินข้าวกัน โดยเธอนั้นได้โพสต์เช่นกันว่าเป็นคนอีสานค่ะ แฮชแท็ก ชัยภูมิ แฮชแท็ก ทำทำไม อย่าให้เห็นกินข้าวนะ แฮชแท็ก อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม ต่อมา ลาล่าอาสยาม ที่ได้โพสต์ระบุข้อความว่า พี่หนุ่มคะหนูขอไปออกรายการ แฮชแท็ก โหนกระแสหน่อยค่ะหนูถูกเหยียดว่าเป็นคนอีสานหนูขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปพูดได้ไหมคะหนูศูนย์ครับ ฟังเสียงมันชัดๆเบิ่งหน้ามันคักๆคือมาเหยียดคนอีสานเหยียบหัวใจกรูคักแท้ขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปออก แฮชแท็ก โหนกระแสแหน่จ้าศูนย์ครับ และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอานักร้องลูกทุ่งอย่าง ฝน ธนสุนทร ต้องออกมาแสดงตัวฐานะคนอีสาน หลังคลับเฮ้าส์ทรามตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสาน โดยงานนี้ ฝน ธนสุนทร ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเป็นคนอีสานทั้งตัวเลยค่ะไม่มีเชื้ออื่นเจือปนเลย แฮชแท็กฝน ธนสุนทรทอทงคนนิยม นั่นเอง